เพิ่มประสิทธิภาพการเกษตรด้วยเครื่องสีข้าว Taiwall นะครับ เครื่องแกะเมล็ดข้าวโพดอย่างรวดเร็วนะครับ หมดจดนะครับ ผลผลิตสูงสุด พันห้าร้อย ถึง พันแปดร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมง มอเตอร์แรงถึง สี่ แรงม้าครับ ใช้งานง่ายปลอดภัย โครงสร้างแข็งแรงพร้อมให้คุณทำงานเกษตรได้สบายๆนะครับ รับประกัน หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ Taiwall นะครับ เครื่องสีข้าวโพดครับ พร้อมมอเตอร์ สี่ เอช พี หรือว่า สี่ แรงม้าครับ เครื่องแกะเมล็ดข้าวโพดอย่างประสิทธิภาพสูง อัตราการผลิตถึง พันห้าร้อย ถึง พันแปดร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมง แกะเมล็ดได้อย่างหมดจดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับการใช้งานในการเกษตร และหรือนำเมล็ดไปใช้เป็นหัวอาหารสัตว์ และการเพาะปลูกครับผม มาดูคุณสมบัติเด่นกันนะครับ มอเตอร์สายทองแดงทนทานนะครับกำลังสูงสุด สี่ แรงม้า หรือว่า สามพัน วัตต์นะครับ ความเร็วรอบ สองพันแปดร้อย อาร์ พี เอ็ม หรือ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที แกะเมล็ดข้าวโพดได้อย่างรวดเร็วและหมดจดครับ โครงสร้างเหล็กแข็งแรงเคลือบหนากันสนิม ใช้งานได้นานนะครับ ปลอดภัยต่อผู้ใช้ด้วยมีดที่อยู่ภายในป้องกันการบาดมือนะครับ ช่องเก็บข้าวโพดขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูข้อมูลทางเทคนิคเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือแรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ พลังพื้นฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง แรงม้า หรือว่า แปดร้อย วัตต์นะครับ อัตราการผลิต พันห้าร้อย ถึง พันแปดร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ อัตราแกะเมล็ดครับมากกว่า เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกัน หนึ่ง เดือนจากซัพพลายเออร์นะครับ เลือก Taiwall นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในการแกะเมล็ดข้าวโพดของท่านนะครับ คลิกชมรายละเอียดเพิ่มเติมและกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ